ครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานฟังก์ชันสำหรับการดึงรายการข้อมูลออกมาจาก Result Set แบบเจาะจงถึงตำแหน่งของรายการข้อมูลนะครับอ่ะมันจะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่ต้องมีการเชื่อมต่อข้อมูลกันก่อนแบบเก่านะครับอ่ะ connect นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เลือก Database ที่เราจะจัดการด้วยนะครับ select ดี บี ดี บี อะไรครับ ก็คือ school ใช่ไหมครับ ถัดมาเราก็เริ่มสร้าง result set ขึ้นมา โดยการสืบค้นข้อมูลนะครับ ผมก็จะดึงข้อมูลออกมาจาก Database จาก Table ชื่อ student นั่นเองครับ ที่อยู่ใน Database ของ School โดยการดึงข้อมูลของนักเรียนออกมาทั้งหมดนะครับ select star from student นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด ออกมาเก็บไว้ใน result set นะครับโดยปกติแล้วในวิดีโอที่ผ่านมา การที่จะเข้าถึงข้อมูลแต่ละ record นะครับที่อยู่ใน result set เราจะใช้วิธีการสร้างตัวแปร row ขึ้นมา เก็บข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชัน MySQL fetch ทั้งหลายครับ แต่ในที่นี้จะลองกับ fetch assoc แล้วก็ส่งตัวแปร result set ไปนะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาในแต่ละ record ลองมาดูกันก่อนนะครับ ในตอนนี้ผมจะทดสอบกับการปริ้นค่าข้อมูลที่อยู่ภายในแต่ละรายการที่ถูกดึงออกมาจาก result set นะครับจะมาดูเป็นยังไงครับ กด refresh ครับก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าหากว่าดูใน table เราก็จะมี สอง รายการที่เป็นข้อมูลของนักเรียนนะครับ มันก็จะออกมาเป็นในโครงสร้าง เนื่องจากผมใช้คำสั่ง print r และ tag p ควบคู่กันไป เพื่อใช้ในการแสดงข้อมูลที่อยู่ภายในตัวแปร row นะครับ ก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นโครงสร้างของข้อมูลที่อยู่ภายในมี ไอ ดี name และ age นะครับ ต่อมา การทำงานของ result set นะครับ เมื่อเราทำการนำมาใช้งานใน loop while ก็คือ สมมุติว่า นี่คือ result set ก็คือผลลัพธ์ที่ถูกเก็บไว้ในตัวแปร result นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรายการของข้อมูลและหลายรายการก็คือชื่อของนักศึกษานะครับ เมื่อเจอกับ loop while ใน step แรกก็คือขั้นตอนแรกก็จะเจอกับฟังก์ชัน fetch assoc ใช่ไหมครับ ก็จะมีการชี้ตำแหน่งของ record รายการแรก แล้วก็ดึงออกมาแสดงใช่ไหมครับ เมื่อจบ loop while loop แรกก็จะเข้ามาอีกนะครับ ตำแหน่งของ pointer ก็คือ pointer ก็คือส่วนที่ใช้ชี้ของตำแหน่งของรายการที่อยู่ใน result set นะครับ ก็จะถูกเลื่อนไป แล้วก็จะดึงข้อมูลรายการต่อไปออกมานะครับ นี่คือการทำงานของ MySQL fetch assoc ร่วมกับ loop while นะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนตำแหน่งตัวชี้รายการ และก็เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงออกมาเลื่อนไป แล้วก็ดึงออกมา จนกว่าจะไม่พบข้อมูลนะครับ ข้อมูลเป็น null จะถึงจะหยุดการทำงานของ loop นะครับ แต่ในบางกรณีเราต้องการเข้าถึงข้อมูลรายการนั้นๆ ยกตัวอย่างผมต้องการเข้าถึงรายการที่สามนะครับ โดยไม่ต้องผ่านการ loop ผมจะทำยังไง อ่า นั่นก็คือการเข้าถึงแบบระบุเจาะจงใช่ไหมครับ จะทำยังไงนั้นเราต้องมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราลบทิ้งก่อนนะครับใน loop while แล้วก็ทำการใช้ฟังก์ชันนะครับ MySQL นะครับ อ่า อะไรนะครับ ก็คือฟังก์ชัน MySQL data seek นะครับสำหรับค้นหาข้อมูล ดึงข้อมูล ไม่สิครับ เปลี่ยนตำแหน่งตัวชี้นะครับ อย่างที่อธิบายในภาพก่อนหน้านี้ ไปที่ตำแหน่ง record ที่เราต้องการที่เราจะดึงออกมานั่นเอง ก็ส่งตัวแปร result เข้าไปครับ แล้วก็ระบุตำแหน่ง สมมุติว่าเรากลับมาที่ดูที่ table นะครับ ในเริ่มแรกนั้นตัวชี้หรือ pointer ของ result set นะครับ จะชี้มาที่ record แรกก็คือ ศูนย์ ใช่ไหมครับ index ที่ ศูนย์ ถ้าว่าผมต้องการที่ดึงข้อมูลที่ index ที่ สอง ในเริ่มต้นเลย ดึงออกมาเลยนะครับ ผมจะระบุยังไง ก็ต้องระบุ index ที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะว่ารายการแรกก็คือ ศูนย์ และรายการที่ สอง ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็ต้องระบุ parameter ตำแหน่งที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับอ่าตอนนี้เราได้เปลี่ยนทำการเปลี่ยนตัวชี้แล้วไปที่ record ที่ สอง ก็คือตำแหน่ง index ที่ หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเปลี่ยนตำแหน่งในการชี้แล้วเราก็เรียกใช้ฟังก์ชันครับ mysql fetch assoc นะครับ จะสังเกตได้ว่าเราไม่ไม่ได้มีการเรียกใช้ตอนใน loop while นะครับ เราเรียกใช้เฉยๆ แล้วก็ result นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรมารับด้วย เราก็จะได้รายการข้อมูลในตำแหน่งที่เราชี้นะครับ ก็คือรายการที่ สอง แต่ตำแหน่งของมันจะอยู่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ครับ อ่ะ มันจะมาจริงหรือเปล่านั้น เราลองมาดู echo row กันมาดู มาลองแสดงผลลัพธ์ในตัวแปร row กันนะครับ ไอ ดี เท่ากับครอบไว้นะครับ row อ้างถึง ไอ ดี ครับ single quote ดีกว่าครับ แล้วก็ name เท่ากับอะไรครับ row อ้างถึง key name นะครับ ถัดมา age นะครับ มีค่าเท่ากับ row age นะครับ แล้วก็ปิดไว้ซะนะครับ เรามาดูว่าข้อมูลจะออกมาหรือเปล่า ผมระบุแบบเจาะจงที่ record ที่สองครับ ก็คือรายการที่สอง เรามาดูกันนะครับ ก็คือว่าเราจะได้ข้อมูลเกมออกมาทันที โดยไม่ต้องผ่าน record แรกก็คือ A นะครับ จะได้หรือเปล่านั้นต้องมาดูกันครับ กลับมาที่หน้า index ครับ กด refresh ครับ อ่า เราได้ ไอ ดี สาม ชื่อเกม อายุ ยี่สิบหก ปี แน่นอนครับ การทำงานนั้นสำเร็จครับ ถ้าหากว่าผมเปลี่ยนตำแหน่งในการชี้ล่ะครับ กลับมาดูอีกครั้งครับ เป็นตำแหน่งที่ศูนย์ใช่ไหมครับ เรามาลองเปลี่ยนกัน ศูนย์ก็คือรายการแรกเลย ข้อมูลเราจะเปลี่ยนไปตามหรือเปล่า อ่ะ กลับไปดูครับ กด refresh ครับ อ่า เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งในการชี้รายการข้อมูลภายใน result set นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการระบุตำแหน่งในการที่เจาะจงถึงข้อมูลรายการข้อมูลที่เราจะดึงออกมาจาก result set นั่นเองครับ กรณีนี้จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในบางกรณีที่ระบบเราจำเป็นต้องใช้นะครับ ในส่วนนี้ก็จบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ